ปิดท้ายช่วงนี้นะครับอยู่ที่บันเทิงเกาหลีใต้นะครับซึ่งล่าสุดโอ้โหเรื่องราวดราม่าเนี่ยมันลุกลาม
หนักมาก
หลายเรื่องใหญ่ขึ้นมาเลยนะสำหรับเรื่องของคิมจองฮยอนพระรองจากซีรีส์
ค่ะ อืม
Crash Landing on You นะครับแล้วก็ซอเยจีด้วยนั่นเองนะครับผมไปติดตามกันครับ กรณีดราม่าต่อเนื่องนะครับมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่คิมจองฮยอนครับพระรองจากซีรีส์ Crash Landing on You และพระเอกซีรีส์ มิสเตอร์ Queen ซุ่มเดทกับซอจีเฮดารารุ่นพี่ที่เล่นประกบกันในซีรีส์ Crash Landing on You นะครับก่อนที่สังกัดฝ่ายชายจะแฉต่อมาว่าคิมจองฮยอนเนี่ยมีความพยายามที่จะฉีกสัญญาย้ายไปอยู่สังกัดใหม่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสังกัดของซอจีเฮนั่นเอง ตอนสังกัดคิมจองฮยอนเนี่ยแฉเรื่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของดาราหนุ่มรายนี้นะฮะทั้งเรื่องที่แอบไปคุยกับสังกัดใหม่แล้วก็พฤติกรรมสมัยเล่นซีรีส์ Time เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ทำตัวเมินเฉยห่างเหินครับไม่ยอมให้เซอร์ฮอนเนี่ยนางเอกที่เล่นด้วยการเข้าถึงเนื้อถึงตัวโดยอ้างว่าป่วยจนในที่สุดครับขอถอนตัวอย่างกระทันหันจนเกือบถูกผู้สร้างซีรีส์ฟ้องเลยแฟนๆและชาวเน็ตนะครับไม่น้อยเลยมองว่าอาจจะเป็นเพราะสังกัดเนี่ยต้องการกดดันให้คิมจองฮยอนกลัว เรื่องภาพเสื่อมเสียจนยอมต่อสัญญาครับ
แต่พอมาต้นสัปดาห์นี้นะคะ Dispatch ค่ะ เผยภาพข้อความแชทนะคะที่ระบุว่าเป็นของซอเยจี นางเอกซีรีส์ It's Okay to Not Be Okay นะคะกับคิมจองฮยอนค่ะ ที่พบรักกันจากหนังเรื่อง Stay With Me ในปี สองพันสิบแปด โดยในข้อความฝ่ายหญิงนะคะออกคำสั่งว่าห้ามคิมจองฮยอนนั้นมีฉากที่ต้องแตะเนื้อต้องตัวดาราหญิงที่ร่วมแสดงโดยเฉพาะกับนางเอกนะคะ แถมสั่งไม่ให้คุยกับทีมงานผู้หญิงคนไหน และให้ส่งคลิปรายงานความประพฤติจากกองถ่ายมาเป็นหลักฐาน ไม่นับรวมกับที่รบเร้าให้คนแก้บทนะคะที่มีฉาก skinship กัน หรือว่าแตะเนื้อต้องตัวกันกับนางเอกออกไปทั้งหมดค่ะ จากตรงนี้นะคะหลายคนจึงเริ่มเชื่อว่าพฤติกรรมทำเหมือนรังเกียจซอยอนนางเอกซีรีส์เรื่องไทม์จนฝ่ายหญิงนั้นมีข่าวว่าร้องไห้ในกองถ่ายหลายครั้งนะคะแล้วก็เสียความมั่นใจ จนหยุดรับงานแสดงไปเป็นปีๆนั้นน่าจะมีมูลค่ะ ประกอบกับที่มีเพื่อนดาราในเรื่องนะคะทยอยออกโรงให้กำลังใจซอยอนกันอีกรอบทำให้เมื่อวันพุธนะคะคิมจองฮยอนนั้นได้มีจดหมายเขียนด้วยลายมือ ขออภัยกับพฤติกรรมอันบกพร่องของตัวเองค่ะ
ซึ่งชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการที่เจ้าตัวเขียนปิดท้ายว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปขอโทษแต่ละคนเป็นการส่วนตัวนั่นแปลว่าที่ขอโทษไปคราวก่อนนั้นทำไปเพราะถูกสังกัดบังคับให้ขอโทษหรือเปล่าและหากเรื่องไม่แดงออกมาครั้งนี้ครับเจ้าตัวเคยคิดจะไปขอโทษกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำลงไปแบบที่เขียนในจดหมายหรือไม่ และถึงแม้ในจดหมายขอโทษของคิมจองฮยอนนะฮะจะไม่ได้เอ่ยถึงหรือว่าเอ่ยโทษซอเยจีแม้แต่น้อยแต่น่าจะเป็นเพราะการแฉของ Dispatch ครับส่งผลให้ซอเยจีที่เพิ่งเปรี้ยงปร้างสุดๆจากซีรีส์ It's Okay Not to be Okay เนี่ยถูกหลายแบรนด์ถอดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์เนื่องจากเกรงว่าข่าวฉาวเรื่องเธอเป็นแฟนสาวจอมบงการจะทำให้ภาพลักษณ์แบรนด์เสียหายครับ
นอกจากนี้นะคะ ซอเยจีค่ะยังหลุดจากบทนำซีรีส์ใหม่นะคะ เรื่องไอซ์แลนด์ค่ะ ทางสถานี โอ ซี เอ็น ไม่นับรวมกับที่ถูกขุดคุยประวัตินะคะ ทั้งเรื่องของการทำศัลยกรรมตั้งแต่สมัยมัธยม และข้อเท็จจริง เรื่องที่เธอนั้นเคยเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยเก่าแก่ชื่อดังในกรุงมาดริดประเทศสเปนนะคะ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ ในส่วนของคิมจองฮยอนนะคะ หลังมีจดหมายขอโทษเขียนด้วยลายมือผ่านบริษัท พี อาร์ ที่ไม่ใช่ต้นสังกัด ก็ได้แจ้งผ่านทางตัวแทนนะคะ ว่าอยู่ระหว่างโฟกัสกับการรักษาตัวจากภาวะซึมเศร้าและนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการเป็นนักแสดงด้วยค่ะ เรื่องนี้นี่ถือว่าหนักมากนะคะ ถ้าเกิดหากไปย้อนดูคลิปตอนที่วันที่เขาแถลงข่าวเรื่อง The Time เนี่ยนะพี่ปุ่น
อืม
คือมันเป็นจังหวะที่ซอยอนพยายามที่จะคว้าคิมจองฮยอนนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวนั้นสะบัดหนีเลยอ่ะ โอ้ ตอนนั้นน่ะฝ่ายชายโดนด่าเละเทะเลยนะคะ
อืม
ว่าทำแบบนี้เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง แต่พอมาย้อนดูสาเหตุนี่ก็เป็นเพราะว่าแฟนสาวอดีตแฟนสาวหึงไง
อืม นี่นะครับผมก็เป็นเรื่องของความรักที่บางทีเราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมมันต้องทำขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพการงานที่เธอเองก็เป็นนักแสดงเหมือนกันด้วย
อืม นั่นน่ะสิ ค่ะ ถูก ใช่
ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าเวลาทำงานเนี่ยเฮ้ยมันก็ต้องมีถูกเออถูกเนื้อถูกตัวกันบ้างตามพล็อตตามบทนั่นเองนะครับเธออาจจะหึงจนแบบโอ้โฮ
skinship ต่างๆเนาะ ค่ะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวแหละตอนนี้นะคะทำให้ซอเยจีเอง
<laughs>
โอ้โห ถูกตัดออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง เพราะจริงๆเราต้องบอกว่าเรื่อง
อืม
It's Okay นี่เธอดังขึ้นมาแบบ
ใช
เป่รี้ยงเลยอืม
อืมเมืองไทยคนก็ดูเยอะเหมือนกันนะครับเรื่องนี้
ใช่ ค่ะ